เมื่อความร้อนแรงของวัยว้าวุ่นกลุ่มนี้ กำลังจะถูกท้าทาย ด้วยความเย็นระดับ0 องศา พบการตามติดนักแสดง Hormones กว่า 30 ชีวิต ที่จะพาคุณบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น กับภารกิจสุดมันที่จะชวนให้คุณตามลุ้น ตามฟิน ตามอินไปกับพวกเขา
มันเป็นโปรเจกต์สุดท้ายเลยด้วยซ้ำที่เราจะได้รวมกันรักมึงเอาไว้
Frozen Hormones ทริปว้าวุ่น0 องศา
ว่าเป็นไอติม มินบอกว่าอันนี้ไอติมเหรอ ลองเคี้ยวลองเคี้ยวก่อน